ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Zombie Monster แปด เอง ซึ่งถึงแม้ว่าไอตอนภาคเจ็ดคลิปที่แล้วเนี่ยทุกคน คลิปตอนที่ผมเล่นภาคภาคเจ็ดเนี่ยผมจะบอกว่าจะไม่มาเล่นเกมนี้อีก แต่ว่าที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็หมายที่ผมบอกไปจะไม่เล่นเกมนี้อีกนี่คือหมายความว่าถ้ามันไม่อัปเดต patch แก้ด่านพ่อลูกมานะทุกคน ผมอัดตอนเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับผมนะ เกือบสิบห้านะครับ ก็ อย่างที่คุณเห็นนะครับนะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งด่านพ่อลูกก็จะเป็นด่านที่สิบกว่าๆนะครับ สิบหก สิบเจ็ดนั่นแหละ ซึ่งผมผ่านมาไปแล้วนะทุกคน มาอัปเดตใหม่ให้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ระบบ นักวิอันนี้นักวิ
Hmm.
อืม
It won't be long before I finish this research.
มันก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ ทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้เนี่ย
It's been a long time.
นี่มันนาน แล้ว
I'm very tired.
ฉันดูดูหมอฉันจะทำมานานกันมานะ แล้วโคตรรู้สึกเหนื่อยเลยละ แล้วก็มี monster แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะทุกคนไม่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลยเหรอ อันนี้จะเป็นตัวเอกจากภาคหกไม่ก็ภาคห้านะครับผมนะที่ที่มาช่วยนางนะครับ จากภาคหกนั่นเองผมจำได้อยู่ เอ๊ะอันนี้ภาคเจ็ดหรือแปดวะ ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าถ้านับนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวเอกจากภาคห้าแล้วก็หกนะทุกคน สองหนุ่มกู้โลกอ่ะผมยังจำได้เลย นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนเราขับฮอมาส่งเรานะครับ แล้วเราค่อยไปติดต่อเพื่อนไปทีหลังนั่นเองนะครับผม ไปไปไปฮอพับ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 
One more mission to accomplish.
มี mission ที่ต้องทำให้ สำเร็จ
It's going to be a long night.
ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคืนที่ยาวนานมากเลยนะคืนนี้เนี่ย เฮ้ยเพื่อน โอเค คือเพื่อนเรามาส่ง คือเหมือนเราเพื่อนเรามาส่งเราอะทุกคนแต่ว่าเพื่อนบอกเอ้ยหาทางกลับเองนะเพื่อนไปละฮะอะไรนะ เมื่อกี้นายบอกให้ฉันหาทางกลับเองงั้นเหรอ เพื่อนเรามาส่งอีกแล้วนะครับทุกคน ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมนะทุกคนว่า มันจะมีปุ่มนั่งมาทำพระแสงอะไรนะทุกคน ที่รู้พอมัน แบบว่าเพราะว่าเพราะว่าพอมันมีปุ่มนั่งมาแล้วเนี่ยคือแบบว่า ว่าไงดีทุกคนมันแบบ มีไปทำเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับว่าปุ่มนั่ง คือปุ่มมันเปลี่ยนไปไปด้วยนะครับทุกคน ปุ่มเล็งปุ่มอะไรเงี้ยมันมา อยู่ตรงแถวนี้แทน ซึ่งผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เพราะตอนแรกมันไม่ได้เป็นปุ่ม มันไม่ได้เป็นแบบนี้ คุณเข้าใจใช่ไหมว่าตอนแรกปุ่มมันไม่ใช่แบบนี้ ผมก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ว่าผมเล่นไปก็น่าชินแล้วมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะปุ่มมันเยอะเท่ากับว่าผมจะต้องเล่นหลายนิ้วนะครับ ปกติผมจะเล่นแค่สองสามนิ้ว อันนี้คือผมต้องเล่นสี่ถึงห้านิ้วเลยเนี่ย อ่า นะครับ มีส้นตีนบ่ ไม่มีเนาะ โอเคครับ ไป โอเค อัดอยู่เนาะ โอเคครับ ไป ยาวๆครับผม ผมว่าผมจะต้องเอาปปืนพกมาก่อนว่ะทุกคน มันกดไม่ค่อยติดนะทุกคน เพราะว่าพอมันอัปเดตใหม่แล้วมันก็ปุ่มมันก็กดยากขึ้นนะครับ พูดงี้ดีกว่าเนี่ย เฮ้ยทุกคน มอนมาว่ะ ตอนแรกปุ่มมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน พอมันอัปเดตใหม่ทีนี้ ปุ่มอะไรของมันก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะครับทุกคน เออนะครับ ก็นะ ที่ผมพอสไปเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมไปชิดหน้าจอมานะครับทุกคนนะ โอเคครับผมปะ เดี๋ยวผมขอจัดวางตำแหน่งให้ให้ถูกก่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นแค่จุดหลอกควายนะครับ ดังนั้นอย่ามานะครับทุกคน ที่ผมกลับมาเล่นอีกรอบนึงเนี่ย เพราะว่าผมเห็นว่า มันอัปเดตใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าผมมัวแต่ ง่วนไปปั่นเกมอื่นอยู่นั่นเองนะครับผมนะ ทำให้นะครับ ผมนะ
This key should open the front door.
ดูเหมือนว่ากุญแจนี้จะใช้เปิดประตูด้านหน้าได้นะ เพราะว่าผมมัวแต่ง่วนไปกับฟาร์มไอเกมอะไรเกมนะครับผมนะ แล้วผมก็ จะพูดที่ถูกก็คือ ในช่วงนี้ผมติดเกมอื่นนั่นเองนะฮะ ทำให้ผมนะครับ ก็ ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะครับ พูดงี้ไม่ได้ดิทุกคน ผมจะต้องพูดประมาณว่า มันไม่ได้ยากอะไรหรอกครับทุกคน แต่ว่า จุดหลักๆที่ผมติดเนี่ย มันไม่ใช่ติด มันไม่ใช่ติดเกมอะไรหลายอย่างนะทุกคน แต่ว่า ผมเนี่ยไปติดไออะไรวะ ผมไม่ติดไออะนะทุกคน ผมเช็คก่อนว่ามันมีตีนอีกไหม ผมไปติดไอ เกมพวกแบบเกมแนวจีบสาวหรืออะไรพวกนี้มากเกินไปนะครับ ทำให้ผมนั้นก็ตามสภาพนะครับผมนะ ก็ใช้เวลานานนะ กว่าจะ Move on กับกว่าจะกลับมาเล่น กว่าจะกลับมานั่งอัดใหม่ได้นะครับผมนะ ไปไปกันต่อครับ โอ้ ผมจะบอกอะไรให้นะครับทุกคน ตอนแรกเนี่ยไอ้พวกเวอร์ชันแรกๆเนี่ยปืนนี่โหดที่สุดในเกมนี้นะครับผมนะ สำหรับปืนเริ่มต้นแล้ว ผมขอยกให้ปืนกระบอกนี้โหดสุดนะครับปืนนี้นี่นี่นี่ สกานี่ครับสกาสกาสีขาวนะครับ แล้วก็ปืนนี้ที่ผมยังไม่รีบใช้เนี่ย ไหนทุกคนปืนเนี้ย ที่ผมยังไม่รีบใช้เนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นนะครับผมนะ ในอนาในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ พอพอปุ่มมันเปลี่ยนแล้วผมก็เริ่มไม่ค่อยถนัดมาทุกคน พอปุ่มเปลี่ยนผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย ตอนแรกผมยิงคมกว่านี้นะแต่พอปุ่มเปลี่ยนแล้วมันแบบ มันไม่ชินอะทุกคนเหมือนคุณต้องมานั่งเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดอะ แล้วก็ตอนแรกนะครับผมนะมันมันมา เหมือนมันมาว่าไงดีอะมันมาไม่ได้ น้อยขนาดนี้นะครับผมนะ ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยที่ผมที่ผมพูดพูดไปด้วยอารมณ์กดเกลี้ยว จิตกุดเงี้ยวหรือไม่ก็อารมณ์หัวร้อนเนี่ยทุกคนเพราะว่า ตอนแรกอ่ะไอ้คุณรู้ไหมว่าให้มันให้เราฆ่ากี่ตัว
They look very stressed.
แม่มมันโคตรเกะกะเลยว่ะไอ้พวกนี้เนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันให้เราฆ่ากี่ตัวทุกคน มันให้เราฆ่า เกือบร้อยตัวทุกคนผมจำได้มันให้เราฆ่าเก้าสิบสามตัวเกือบจะบ้าเลย เก้าสิบสามตัวเนี่ยนะใครมันจะไปฆ่าได้วะ คือเวฟหนึ่งอะทุกคนมันให้ผมมันมีมันมีทั้งหมดสี่ร้อยห้า มันมีถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนมันมีทั้งหมด สามร้อยตัวทุกคน ไม่ก็มีเกือบร้อยอะผมจำได้ ใช้เวลาตั้งนานเลยกว่าจะผ่าน คือผมผ่านไอ้พวก เยอะแล้วยังไม่พอนะทุกคน ไอ้ตัวตัวไอ้ด่านพ่อลูกที่เราต้องช่วยเนี่ย ลูกก็แบบโอ้โหตัวพ่อมันก็อึดน้อยอีกทุกคน แถมไอ้พวกนี้มันตีแรงไงทุกคนทำให้ ตอนพ่อมันอะโดนตีใช่ไหมทุกคนตอนพ่อตอนพ่อของไอ้เด็กที่เราต้องไปเจอในด่านหลังๆเนี่ย โดนตีเนี่ยทำให้เลือดของพ่อมันเปราะเว้ยทุกคนทำให้ตัวพ่อมันเปราะด้วยความที่ตัวพ่อมันเปราะเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆอย่างมันแย่ลงนะครับทุกคนเช่นตัวพ่อเนี่ย มันตายง่าย แถมแถมมอนที่มันมาโจมตีพ่อของไอ้ผู้หญิงคนนั้นทุกคน มันให้อ๋อผมจำมาแล้วมันให้เราฆ่า ทั้งหมด
Looks like this is the last one.
หนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยยี่สิบตัวผมจำได้นั่นคือดูเหมือนน่าจะเป็นทางออกสินะ ใช่ใช่ คือแบบผมปวดเฮดเลยอ่ะมันให้ฆ่าทีเป็นร้อยคือแบบโอ้โหพี่เกินไปเปล่าร้อยตัวเลยเลยใครมันจะไปสู้ไหววะ เอาปืนสกาคู่ใจผมถือมาก่อน ม้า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 มีม้าไหมเอ่ยคนละม้าครับ ปึ๊บอืม เดี๋ยวผมขอขึ้นไปบนรถเมล์นี่ก่อนนะเผื่อมีของ ผมไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่เลยว่ะทุกคน โคตรของโคตรไม่ชินอ่ะพูดแค่นั้นเลย grenade ระเบิดนั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมเห็นยาปะ ผมไม่ได้คิดเองว่านั่นคือยาใช่ยาจริงเอ๊ะอะไรอ่ะมีกระสุนด้วยเหรอตรงเนี้ย ไปไปมีอีกมีอีกเรียบร้อยครับผม มันจะหมดแล้วมั้งผมจำได้อ่ะผมเคยอัดมาแล้วรอบหนึ่งนะครับทุกคนแล้วไฟมันเสียเว้ยผมจำได้มันมีที่ซ่อนลับหลายที่เลยนะ ปึ๊บ เก็บจึ๊บจึ๊บ อึ๊บโดดลงไปเก็บยามา โดดนิดหน่อยๆฮึฮึ เรียบร้อยแปดร้อยแล้ว อือ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเลือดมันเต็มเท่าไหร่แล้วนะแล้วนะครับทุกคน หลังจากที่มันมีแพทปรับปุ่มเนี่ย ผมปวดเฮดกับปุ่มใหม่เหลือเกิน เฮ้ยขึ้นได้เหรอ <laughs> ขึ้นได้จริงดิ เฮ้ยขึ้นได้จริงนะนี่ทุกคนผมผมแบบลองโดดเล่นๆดูแล้วมันขึ้นได้ของแท้ ครับโอ้โหขึ้นได้ไงไม่รู้ที่รู้ผมขึ้นไปแล้วเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ทุกคนมันจะมีกล่องยาเพิ่มอีกนะครับสองสามกล่องแถวๆนี้นะ เนี่ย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  อ๋อหนึ่งพันเท่าเดิมเนาะอุ้ยนี่ไงกระสุน อืม อืม ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค ไม่แย่ไม่แย่ อัดมากี่นาทีเนี่ยสิบนาทีเนาะ น่าจะมีอีกเปล่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับทุกคน โอเคไม่มีละ มั้งนะ ผมยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แต่ผมว่าผมเดินวนแบบตรงนี้มาสิบกว่านาทีแล้วดังนั้นก็ ผมว่าเราควรที่จะไปจุดอื่นได้แล้วนะครับทุกคน <laughs> สงสัยผมนั่งฟาร์มมันเกิน ฟาร์มเดินเดินหาของเออ ยังไม่หมดนี่หว่า ภารกิจการเดินเก็บของยังไม่หมดจังเลยสองชิ้นตรงนี้ หรือเปล่านะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มเพลินเดี๋ยวเผลอผมเผลอผมเดินอยู่แถวแถวนี้ยี่สิบกว่านาทีอะทุกคน <laughs> ไม่เอานะอย่างนั้นอะ อ่า เออสกาหรือปืนอะไรดี สกาผมเก็บไว้ดีกว่า สกาผมเนี่ยจำเป็นนะครับทุกคนสกามันโหด วิผมว่าหนูมาว่ะหนูหนู หนูหนูเอ้ยเอ้ยหนูมีสองตัวผมจำไม่ผิด
Rats.
หนู หนูแล้วเนี่ย ใช่ เอ็งเคยเจอหนูมาแล้วนะเพื่อนจำได้อยู่ โคตรน่ารำคาญเลยหนูอะ แล้วอัปเดตเก่าเนี่ยทุกคนกุญแจมันจะวางไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมจำได้แล้วมันก็อัปเดตใหม่มันสร้างชั้นมาให้วางแบบทนโทษนี่อย่างนี้เลยนะทุกคนแบบมีกุญแจวางไว้แบบเอ้ยเอ็งไม่เห็นเอ็งตาบอดนะเว้ย อะไรเงี้ยทุกคน นี่ปืนนี้เป็นปืนโหดเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันเป็นปืนที่ยิงได้แค่ในระยะใกล้อะระยะไกลนี่คุณอย่าหวังเลยดีกว่า บูทแค่นั้นดีกว่าครับทุกคน เฮ้ยนั่นนั่นนั่นหนูเด้งหนูเด้งโอเคหนูเด้งตายละ เอาปืนนี้ต่อป่ะเหลือเก้านัดไหวไม่ไหวไม่รู้ let's go ทุกคน let's go ครับทุกคน ด่านที่ห้าเนาะ สิบสามนาทีโอเค ผมจะต้องมานั่งเช็คโปรแกรมอัดของผมอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า โปรแกรมอัดของผมหลังๆมันเริ่มแปลกๆอะทุกคน คือถ้ามันเกินสิบกว่านาทีเนี่ยถ้ามันเกินยี่สิบนาทีเนี่ย ผมก็ต้อง กดจุดแล้วมานั่งอัดใหม่แล้วค่อยมาตัดเข้าไว้ด้วยกันนะครับทุกคน แบบว่ากดจุดแล้วอัดใหม่ค่อยมาตัดอันใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาตัดรวมกันนะทุกคนให้มันเป็นคลิปยาว แต่บางครั้งผมไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้อะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เออ เองทำไปทำไมวะ เลือดลดไปยี่สิบหน่วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ จึ๊บจึ๊บเรียบร้อย เปิดเรียบร้อยไป let's go ทุกคนนี่ไง ผมแค่อดเกลียดอัปเดตใหม่อันนี้เลยทุกคนคืออัปเดตเก่าเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับคือมันเพิ่ม ระบบรางอาวุธมาผมจำมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่า เยอะเยอะเยอะทุกคน รางอาวุธมันก็ควรเพิ่มมาตั้งแต่แรกนะทุกคนแต่มันไม่เพิ่มมาเออเยอะเนี่ยเยอะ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 โอเคเคลียร์หมด เมื่อกี้ผมไม่ได้ตกใจนะครับทุกคนแต่ที่ผมเอยเพราะว่ามันเยอะนั่นเนี่ย เยอะเยอะเยอะเกินโอเคตัวแตกแล้วเราอะ ถึงแม้ปืนนี้ผมจะ ไม่ค่อยชอบมันเพราะมันกากแต่ผมก็จะใช้ปืนนี้ไปก่อนนะครับทุกคน กระสุนมีเท่าไหร่ละหกร้อยโอเค ใช้กระสุนลูกซองบ้างดีกว่าใช้ปืนลูกซองบ้างดีกว่า อ้าว สองนัดล้มพับเลยเหรอสองนัดล้มพับเลยเหรอหนุ่ม ล้มพับเลยเหรอครับ อย่าอีเจครับอีเจอย่ากรีดผมรำคาญ แสบแก้วหูเจอย่ากรีดมาก ปืนนี้โหดเกินครับปืนนี้ด้วยนี่ เห็นทุกคนมาแรงขนาดที่ว่ายิงหัวนัดเดียวยังไงก็ตายอ่ะ เก็บกระสุนกันจึ๊บจึ๊บซึบโอ้โหกระสุน ฮ่าฮ่าเออกระสุน คิดว่าจะจำได้หรือไงหนุ่มตรงนี้ก็มีดักอีกตัวหนึ่งผมจำได้ อืมคิดจะจำให้ได้เลยหรือไงวะเนี่ยไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่มัน อยากจำก็จำ ผมอาจจะเดินแปลกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ชินกับปุ่มเดิน อัปเดตใหม่ของแมมนี่ คือแบบโหอะไรของมันไม่รู้ทุกคนคือแบบ มันปรับปุ่มใหม่อ่ะ มันจะเพิ่มหมุดย่องไว้ทำพระแสงอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ และส่วนใหญ่ผมจะเล่น ไม่เล่นสี่ถึงห้านิ้วกับเกมนี้หรอกครับทุกคนแต่พอมันอัปเดตใหม่ทีก็ ที่คุณเห็นนะครับ ผมว่าอย่างมากสุดเราก็มาถึงในแค่ด่านนี้ว่ะทุกคน โอ้ดูเจ๊ดูเจ๊แกวิ่งมา วิ่งอะไรของเจ๊ครับเจ๊ฮะ คนไร้บ้านนะเจ๊วิ่งมาอะไรของเจ๊เนี่ย วิ่งมาไม่เหมือนแดกหัวผมอะเจ๊จะไปวิ่งสี่คูณร้อยที่ไหนอะเจ๊ อุ๊บโอ้ยโดนโดนตีนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่เป็นไรหรอก เรียบร้อยแตก อืมเก็บเลือดหน่อย โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยส้นตีนมาว่ะทุกคน ส้นตีนมาละแย่ละส้นตีน
Lever is missing.
คันโยกหายไปเนี่ย อ๋อโอเคคันโยกหายแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปเอาคันโยกมาด้วยความเร็วเหนือแสงและความเร็วแบบเร็วๆเลยแล้วกันครับทุกคน คือจริงๆปุ่มเล็งมันควรอยู่ด้านซ้ายมือผมไม่ใช่มาอยู่ด้านขวาตอนแรกทุกคน พอมันปรับมาอยู่ด้านซ้ายด้านขวามือผมแบบ อะไรของมันวะเนี่ยคือไม่ชินใหญ่เลย ปกติเราจะเล็งได้โดยที่แบบว่าเราจะผมจะใช้นิ้วแบบว่า นิ้วชี้กดได้เลยไงทุกคนปุ่มเล็งอ่ะถ้ามันอยู่ด้านด้านซ้ายมือแต่พออยู่ด้านขวามือเรากดไม่ได้ทุกคน ก็เลยต้องมาใช้มือขวาเป็นหลักซึ่งมือขวาต้องกดปุ่มเล็งอะไรหลายๆอย่างอะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยผมจำได้แล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแมงมุมมานะครับ แมงมุมแบบคุณถ้าคุณจำไอ้แมงมุม ที่มาเป็นหัวคนแล้วปากแล้วตรงปากมันมีแมงมุมออกมาเนี่ย ที่แบบแมงมุมตัวสีแดงอะทุกคนถ้าคุณจำมันได้อะคุณนั่นแหละไอตัวนั้นนะครับทุกคนกับไอแมงมุม
This should make the elevator work.
ตัวนี่น่าจะทำให้ ลิฟต์กลับมาทำงานได้นะ แล้วก็ไอแมงมุมตัวนี้ทุกคน คุณคิดดูดิทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนอะ ร้อย เดี๋ยวมันจะมีตีนอยู่ด้านหน้าผมจำได้ คอยต้อนรับเราสักนิดหน่อยนะครับ นั่นไงว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวมากันเป็นสิบเลยเนาะเราอะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะ เฮ้ยแน่จริงก็เข้ามาเดี๋ยววะ easy จ้าน้องชายเอ้ย easy จัดเลยหนุ่ม ห้าร้อยนะโอเคห้าร้อยก็เยอะอยู่แหละ ให้ปืนกากๆนี่ไปต่อครับทุกคน อ่า ดึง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 หน่อยดึงหน่อยอ่าเรียบร้อย พี่ชา ขึ้นขึ้นขึ้น ผมมาไว้ตรงนี้ดีกว่า กดง่ายดีทุกคน ต้นตีนมาแล้วทุกคนแต่ผมขอขึ้นบนก่อน นี่ไง โอเค ไม่แย่ผมเจอทางออกแล้วแต่ผมต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน ข้อเสียของปืนนี้ก็คือเวลาเรายิงอ่ะทุกคนปืนมันชอบสายนะครับ แล้วก็ damage ของปืนนี้มันมันเบากว่าปืนสกาขาว ปึ๊บซึบโดดลงครับ ค่อยๆลงนะครับทุกคน ก็นะครับผมนะก็สำหรับ Zombie Monster ภาคแปด part นี้นะครับก็ขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับเฮ้ยหมามาหมามา